คุณรู้หรือไม่ ทำไม จันทบุรีถึงกับจังหวัดตราด ถึงต้องประกาศกฎอัยการศึกเมื่อคืน เพราะจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด เป็นจังหวัดที่ มีแรงงานเขมร เข้ามาอยู่เยอะที่สุด ในภาคตะวันออก และก็เป็นจังหวัดที่มีแนวติดต่อโดยตรงกับ ทางตอนล่างของกัมพูชา และที่สำคัญ แรงงานเหล่านี้ บางคนก็คืออดีตทหารที่เคยผ่านศึก คนกัมพูชาเนี่ย ผู้ชายเกินครึ่งประเทศ เคยผ่านการรบ ดังนั้นเขาถึงต้องประกาศกฎอัยการศึกเพื่อป้องกันการก่อวินาศกรรม การประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยมันมี เวลา ปิดเคอร์ฟิวว่าถึงเวลานี้ห้ามออกจากบ้าน ถ้าใครออกมา แล้วยิ่งถ้าเป็นชาวกัมพูชาเนี่ย ทีนี้ก็ต้องมาว่ากันเรื่องมาตรการป้องกันมาตรการการจัดการ ขั้นเด็ดขาดประมาณไหน เพราะว่าถ้าประกาศกฎอัยการศึกแล้วไม่มีมาตรการที่เด็ดขาดพอ ก็จะเกิดประโยชน์น้อย ไม่คุ้มค่ากับการประกาศกฎอัยการศึก เพราะการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย เศรษฐกิจช่วงนั้นระยะนั้นของพื้นที่นั้นๆมีผลกระทบ การค้าการขายช่วงกลางคืน นะครับเลยอาจจะสมมุติเลย3 ทุ่มห้ามออกจากบ้านเลย4 ทุ่มห้ามออกจากบ้าน ก็คือต้องชัดเจนแล้วต้องห้ามออกกันจริงๆถ้าใครออกมาแล้วเกิดมีการวางระเบิดเกิดมีการ เขาเรียกว่าเป็นไส้ศึก อำนวยความประโยชน์อำนวยประโยชน์ให้ทหารฝั่งนู้นชี้เป้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้สื่อสารมันโทรกันกริ้งเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะการสื่อสารมันโอ้โห โลกออนไลน์เนาะ โลกโซเชียลเราก็รู้อยู่ว่ามันง่ายมาก นะฮะดังนั้นถือว่าการประกาศกฎอัยการศึกครั้งเนี้ย เราเห็นชอบเห็นดีด้วยนะครับเพื่อป้องกันความปลอดภัยของคนไทยและพื้นที่ของประเทศไทย นะฮะ แต่ สิ่งที่จะตามมาก็คือ เศรษฐกิจ ในระยะ ช่วงเวลาเนี้ยของพื้นที่นั้นๆ ก็จะมีผลกระทบ ไม่มากก็น้อยแต่ผมคิดว่ามากพอสมควรนะเพราะว่าธุรกิจกลางคืนเนี่ยทุกที่นะไม่ว่าจะเป็น อาหารร้านอาหารกลางคืนเนี่ยซึ่งก็คือประชาชนธรรมดาที่ขายของนะครับ คาเฟ่ผับไนท์คลับ ร้านนวด นะ ทุกอย่าง ธุรกิจกลางคืนทุกอย่างก็จะต้องถูกปิดในเวลาที่กำหนดนะครับ ห้ามขี่รถล่อนออกไปนู่นไปนี่ไม่ว่าจะเป็นเขมรหรือคนไทย คุณโดนจับแน่นอนนะครับ ก็ให้เชื่อฟังกฎอัยการศึกนี้นะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย ทำงานอย่างรัดกุมนะครับแล้วให้คุ้มค่า กับการที่ ได้ประกาศกฎอัยการศึกไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ นะฮะแล้วก็ จับตาดูก็แล้วกันนะครับการเคลื่อนไหวของ พวกเขมรที่เคยผ่านการรบแล้วมาอยู่ในเมืองไทย อยู่ตามลงทุเรียนอยู่ตามสวนทุเรียนเยอะมากนะครับเพราะว่าแรงงานไทยไม่ทำงานตรงนี้กันก็จะใช้แรงงานเขมรล้วนๆพม่าแถวนั้นน้อยนะครับเพราะว่าเราอยู่ติดเขมรเขมรก็ทะลักเข้ามานะครับถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างก็คือมาอาศัยอยู่กับใต้ใบบุญของ คนไทยนี่แหละนะครับก็ช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะสำหรับประชาชนคนไทยนะครับแล้วก็อะไรก็ตามที่ จะกระทบกระทั่งทำให้มีผลต่อความปลอดภัยของคนไทยที่อยู่ที่เขมรถึงเราจะอยู่ที่เขมรไม่เยอะ ไม่เหมือนเขมรที่อยู่ในไทยนะแต่ว่า อย่างเช่นกรณีที่อดีตนักมวยคนหนึ่งไปตบ แรงงานพม่าเนี่ยแค่นั้นพวกคนไทยโดนกระทืบเลย โดนกระทืบซึ่งมันก็มีผล นะฮะแล้วเราก็รู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการตอบโต้ในเมืองไทยอีกหลายคนก็โพสต์ ไปใน Facebook จะว่าไปแล้วโพสต์แบบไม่น่าโพสต์นะเนาะที่บอกว่า คือถ้าพูดไม่ชัดหรืออะไรกูเล่นแล้วประมาณนั้นคือขอร้องอย่างหนึ่งนะถ้าคุณจะเล่นหรืออะไรเนี่ย ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องโพสต์นักเลงจริงเขาไม่โพสต์ นะครับไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องโพสต์ถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนให้คุณทำนะแต่ไม่สนับสนุนให้คุณโพสต์ เข้าใจไหมครับเพราะว่าการโพสต์เนี่ยมันมีผลกระทบ นะฮะมันทำให้เขารู้ว่าคุณจะทำอะไรแล้วมันมีผลกระทบต่อคนไทยชีวิตคนไทยและความปลอดภัยของคนไทยที่อยู่ที่กัมพูชานะครับก็จะทำอะไรนะฮะเก่งให้ถูกที่ ดีให้ถูกท่านะครับ โอเคนะครับก็ฝากกันไว้ติงกันไว้แค่นี้ในฐานะที่ป๋าทัศน์ก็ผ่าน อะไรมาเยอะเยอะกว่าคนโพสต์แน่นอนโอเคนะครับสวัสดีครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่3อย่าง อันที่1เราต้องขยันกว่า อันที่2เราต้องแม่นกว่า และอันที่3เราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่าแล้วก็เร็วกว่าอันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา